สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสียงฮิตคิดแล้วรวยนะครับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองสักหน่อยนะครับ การเลือกตั้งแต่ละทีนะครับมันมีการเลือกตั้งระดับชาตินะครับก็คือเลือกตั้งสสนะครับนายกรัฐมนตรีเรื่องเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันสจ นะครับหรือคือเทศบาลเทศมนตรีหรือ สภาตำบลต่างๆนะครับการเลือกตั้ง ยากนะครับคำว่าประชาธิปไตยในความหมายมันกว้างนะครับประชาธิปไตยของตัวเราของตัวเขาและของประเทศอื่นนะครับมิฉะนั้นนิยามคำว่าประชาธิปไตยนี่มันลำบากใจนะครับจะไปเทียบกับประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนั้นว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยว่าประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยประเทศพม่าหรือประเทศเวียดนามเขมรหรือว่าจีนหรือว่าประเทศเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็สุดแสนจะยากนะครับในยะแต่ละคนก็บอกว่าประชาธิปไตยของฉันนี่แหละถูกต้องแต่ปัญหาก็คือการที่ลงเลือกตั้งแต่ละครั้งนี่ ชุมชนประชาชนทุกคนเนี่ย รู้เรื่องคำว่าประชาธิปไตยหรือไม่รู้เรื่องนักการเมืองหรือไม่รู้เรื่องจากหน้าที่ว่านักการเมืองจะลงไปทำหน้าที่ที่อาขันอาสาจะรับใช้ปวงชนประชาแต่ละท้องถิ่นแต่ละตำบลจะไปทำอะไรกฎเกณฑ์ยังไงหรือผู้เลือกตั้งคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าไปหย่อนบัตรเลือกตั้ง <laughs> จะรู้ได้ไงว่าคนนั้นดีไม่ดีภูมิฐานหรือความรู้หรืออาชีพหรือหรืออายุหรือวัยหรือว่าบารมีหรือว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือก็ไม่หาคำตอบยากมันกว้างนะครับผมจะพูดในแนวกลางๆอันนี้ไม่ใช่วิชาการแต่เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับจะหย่อนบัตรเลือกตั้งแต่ละครั้งจะเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นการเลือกตั้งเนาะระดับชุมชนอย่างเช่นอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาลเทศมนตรีต่างๆนะครับ การเลือกตั้งมันก็มีอยู่ประมาณห้าองค์ประกอบนะครับหนึ่ง เลือกคนที่รู้จักกันรักใคร่กันจะดีไม่ดีก็ช่างเป็นพวกของเรานะครับมีอุปการะคุณต่อชุมชนต่อตัวเราเราต้องเลือกไว้ก่อนนะครับอันนี้บุคคลที่จะลงไปเลือกนะครับข้อที่สองเลือกคนที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับเพราะอะไรครับต้องการเปลี่ยนบางคนอาจจะจูงมานานแสนนานหลายปีดีดักนะครับ ก็ไม่เห็นผลงานอะไรจะก้าวหน้ามันตันก็เลยอยากจะเปลี่ยนดูบ้างนะครับเปลี่ยนผู้ใหม่ๆมาบริหารองค์กรบ้างนะครับข้อที่สามเลือกคนที่แจกเงินนะครับเขาเรียกว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นต้นนะครับอันนี้มีถึงยังไงก็มีประเทศไทยเพราะว่ายังไงฉันก็ฉันได้เงินแล้วฉันก็เลือกบางคนก็ได้เงินแล้วก็ไม่เลือกนะครับ ข้อต่อไปเลือกตามกระแสนะครับโฆษณาเขาว่าแล้วก็การชวนเชื่อเขาบอกว่าคนนั้นดีคนนี้ดีเลือกโดยไม่รู้ว่าเขาจะดีหรือไม่นะครับข้อที่ห้านะครับมั่วเลือกแบบมั่วๆกากบาทส่งเดชเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเองนะครับเพื่อไปให้เสียสิทธิ์เผื่อตัวเองจะได้ลงรับสมัครเลือกตั้งบ้างจะได้ลงทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อันนี้ห้าอย่างห้าองค์ประกอบนี่หารู้ไหมว่าคนที่ถูกเลือกเข้าไปจะมีความรู้ความสามารถจะไปบริหารองค์กรหน่วยงานนั้นๆได้จริงหรือไม่ เพราะตัวเองก็ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรนะครับความรู้ความสามารถอาจจะไม่ตรงกันข้อตอบที่ข้อต่อไปก็คือองค์กรนั้นๆต้องการคนแบบไหนมาบริหารประชาชนรู้หรือไม่ มันคิดหนักผมนี่สำหรับผมอาจารย์คิดธรรมขันธ์นะครับก็เลือกคนที่หน้าตาดีมีความรู้มีอะไรทั้งแท โปรไฟล์ดีอ่ะก็เลยเลือกส่งเดชไปอย่างนั้นแต่เข้าไปแล้วเขาจะทำหน้าที่ของเขาได้สมบูรณ์แบบหรืออย่างไรผมไม่รู้นะครับแต่ผมใช้สิทธิ์ตามนี้ครับอันนี้ประสบการณ์จริงๆเราอยู่ในแวดวงการเมืองเราก็ยากแท้ที่จะเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้ครับผมก็ให้ความเห็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ